อ่าก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับอ่าโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับอ่ะอย่างที่เราไม่ได้คาดนะครับก็คือเดทเข้ามานะแล้วกูจะพูดทำไมนะครับก็มีอัญมณีใหม่มาด้วยนะเป็นคอร์สเดทสองนะเดี๋ยวไปดูความสามารถกันดีกว่า โอ้ยมีเป็ดให้โชคด้วยโอ้โหเดี๋ยวเราจัดสิครับเท่าไหร่เนี่ยเพชรคูณแปดสูงสุดเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูทีละอย่างโอ้มีของตกแต่งเข้ามานะครับก็มี อี โว เดท พร้อมตำนานนะครับกลับมาอีกครั้งสำหรับการ์ดล้มละลาย tier หนึ่ง flash sale ขายอะไร แปดเก้าเก้าเหรอแปดเก้าเก้านี้ได้อะไรบ้างเนี่ยได้คอร์สด้วยไหม ไหนคอร์สมันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้กล่องนี้คืออะไรกล่องเลือกคอร์สเหรอ แล้วก็ได้การ์ดตำนานอุ้ยคุ้มนะ อุ้ยแพ็คนี้คุ้มแพ็คนี้คุ้มแปดเก้าเก้าก็ราคาเดิมนี่หว่ามันจะเอามา flash sale ทำไมนะผมทำฮิลด้าตำนานคอร์สก็แปดเก้าเก้า มา อีเวนต์นี้มีอะไรบ้างครับ ดูในร้านค้าก่อนยังไม่อัปเดตอีกโอ้ อีเวนต์เดทรอบนี้เนี่ยก็ ทำยากไหมใช้ สอง เอส เหมือนเดิม ก็น่าจะยากเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้คือรูปปั้นเดทเอ้า ทำไมรอบก่อนไอ้ที่เป็นจี้มันเขียนว่าวิกผมวะหน้าอย่างนี้เลยนะจำได้อยู่นะครับและนี่คือตุ๊กตาเดท อืม โอเคก็คือหาไอ้เนี่ย A บวกสิบใบนะครับแล้วก็หาไอ้ดาบเนี่ยห้าใบอย่างที่เรารู้กันนะครับเพราะว่าเว้นที่แล้วของเดทมาเนี่ยผมหมดไปประมาณ สี่หมื่น เกือบ ห้าหมื่น นะรอบนี้มีแค่ สามหมื่น ดูดิจะสามารถปิดได้ไหมนะเพราะเลยหลังไงอืมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะปิดได้ไหมนะร้านค้าเมื่อไหร่จะมาเนี่ย มีให้เปิดแบบเท่าไหร่ ฮะ ห้าร้อยอีกแล้วเหรอเอาแล้วแล้วไม่ไม่มีแพ็กแถมด้วย อย่าบอกว่าไอ้นี่นะอย่าบอกว่าพอทำเว้นไปแล้วแพ็กแถมมาพรุ่งนี้ไม่ว่าไม่เอานะเกม ไม่มีแพ็กแถมห้าร้อยโอ้โหแพงมาก เราจะปิดไหมเนี่ย ราคาลึกลับขายอะไร ได้หมดนี่เลยเหรอ โหได้หมดนี่เก้าเก้าก็โอเคนะผมชอบไอโซ่เนี่ยมันขยับได้ครับสวยมาก โอ้ยร้อยแสดงว่าดาบออกยากนะมันเอาดาบมาขายในร้านค้าลึกลับ สองพัน เพชรเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหทำไมไม่ให้มาสัก สามสี่พัน งกเกินไปป่ะโอ้โหเก้าสิบเก้านะครับให้น้อยจัง ไล่แพ็กเป็ดอยู่ไหนอยากดูแพ็กเป็ดนะไปเดี๋ยวเราดูอัตราสุ่มไอเทมกันก่อน อืมอันนี้ใช่ไหมกล่องนี้ แพ็กซูเปอร์ มันมีแต่แพ็กซูเปอร์มาขายไม่มีแพ็กธรรมดานะครับ ก็คือ A บวกหนึ่งเนี่ย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาวุธของเดส หนึ่งจุดหก โอ้โห มีเท่าไหร่วะเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนมาให้ผ่านเพชรแล้วอะ มัน มันเหมือนเป็นเว้น เว้นผ่านเพชรแล้วอะ เราจะทำดีไหมนะครับ ทำนะ ทำ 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 เดท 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 เราจะทำ เพราะว่ามันก็เป็นการ์ดที่โอเคอยู่นะ มีแพ็กฟรีอะไรไหม ไม่มีแพ็กฟรีเลยเหรอ อ๋อ มีอยู่ มีอยู่ มันให้ล็อกอินอะไร สี่วัน โอเค มันจะได้นี้ โอเค นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นเว้นเดทนะ ใครที่อยากทำเดทก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนใครที่ รอตัวใหม่จะเข้าก็ เก็บเพชรไว้ก็ได้ครับ อืม เพราะว่า แล้วแต่สไตล์การเล่นกัน แบบสไตล์ของการ์ดเลย คุณชอบเล่นการ์ดสไตล์ไหนก็ทำเลยนะครับ เดทผมก็ไม่ มันก็ไม่ได้แย่หรอก มันก็เก่งอยู่นะครับ แต่บางทีพื้นที่ไม่ค่อยออกเลยนะ มา เราหา เท่าไหร่ ไอ้เนี่ย หนึ่งจุดหก เราจำได้แล้ว ไอ้ใน สามจุดสาม มาเปิดดู สามหมื่น ปิดไหมนะครับ ไป เดทไม่มีแพ็กแถม จัดไป ซุปเปอร์ อันนี้ อันนี้ซุปเปอร์เหรอเนี่ย ห้าร้อยเหรอเนี่ย โอ้โห หมดไปพันหนึ่งได้อะไรบ้างวะ หมดไป หืม หมดไปพันหนึ่งได้อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่ง ขอดูก่อน อย่าเพิ่งแลกนะครับ ไอเนี่ย เดี๋ยวมันหาย เก็บให้ครบก่อน มันถึงวันที่แปด โอ้โห ขนาดสองไอ้นี่ยังไม่ออกเลย มันซุปเปอร์ยังไงวะ ห้าร้อยเพชรเลยนะเว้ย แพงมาก เว้นละลายเพชรชัดๆ นะครับ ถ้าใครเพชรน้อยก็ไม่แนะนำให้ทำนะ เอ้า เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย โอ้โห A บวกมาสองอันเลย แม่งหน้าตาเหมือนกันมากนะครับ ผมแบบแยกไม่ออกเลย โอเค A บวกมาอย่างละใบละ ดูที่สามหมื่นปิดเท่าไหร่ อุ้ย ดาบออกมาอีกแล้ว ดาบมาอีกแล้ว สวยๆ ดาบขายอีกสามนะครับ ซุปเปอร์ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ ไม่มี A บวกเลยเหรอ A เออ เออ A A บวกมาแล้วขาดอีกแปดนะครับ หืม ยากนะเนี่ย ยากยากยาก ไม่มีแพ็กแถมด้วยนะ จะบอกให้ ห้าร้อยเนี่ย จริง ห้าร้อย มันควรมีแพ็กแถมมาด้วยนะ A บวกไม่ออกเลย ผมหมดไป ห้าพัน แล้วอะ อ่า ดาบ ดาบนี้เราเหลือเกียนวะ สองปะ อันนี้เราได้แล้ว เอส หนึ่ง เออ อันนี้ขาดสอง อันนี้ขาดแปด เค ห้าพัน ก็โอเคอยู่นะ อ่ะ ดูดิเราปิดไหมนะครับ จัดไป เออ โอ้โห มาแล้ว ไข่อีกใบเดียวนะครับ ดาบ แต่ A บวกไอ้ สามจุดสาม อ่ะ ไม่ออกเลย มันใช้ตั้งแปดใบเลยนะ อ้าว อันเนี้ยครบแล้ว ดาบเราครบแล้ว อ่ะ ดาบครบแล้ว โอเค แต่เนี้ยไม่ออกเลย สามจุดสาม อะไรของมันวะ อืม เดี๋ยวเราเปิดอีก สามพัน ดูก่อนนะครับ ใครทำบ้างเว้นนี้นะ ใครทำเดทก็ฝากมาพูดคุยกันนะ ใต้คอมเมนต์ได้เลย ปิดไปเท่าไหร่ครับ มาพูดคุยกันได้ครับ แล้ว อื้อหือ A บวก ไอ้ใช้สิบใบ เออ มาแล้วหนึ่ง โอ้ย ตาลาย A A บวกหนึ่งใช่ไหม ชื่อมัน โอ้ไม่มีเลย A บวกหนึ่งเราขาดเยอะนะ แต่ดาบเราครบแล้ว ครบก่อนถึงหมื่นอีกนะครับ เนี่ย เราจะหมดหมื่นแล้วเนี่ย หมดหมื่น A บวกมาสามใบเนี่ยนะ โอ้ สามจุดสามอะไรของมันวะ ดู ได้แค่สามใบหมดหมื่นน่ะ แต่เนี่ยครบแล้ว ไอเนี่ยล้นแน่นอน เพราะว่าเราครบแล้ว มันมีอะไรให้แลกอีกไหมอ่ะ อยากให้แบบมันเอาไปแลกอย่างอื่นได้เหมือนตอนที่เอลลินมาเอาไปแลกจีได้อย่างเงี้ย โอ้โห เว้นมีแค่นี้เองเหรอ น่าเบื่อจังเลยครับ ไป ต่อ เราตั้งใจมาผ่านเพชรอยู่แล้ว แต่ก็อยากปิดนะ แต่ถ้าไม่ปิดก็ ก็ไม่เสียใจครับ แต่ว่า เออ มาแล้วอีก เท่าไหร่วะ หกใบปะ เรามีสี่แล้ว ไป อืม ทำไม A บวกมันออกยากแบบนี้อะ โห ไม่มีเลย อะไรวะ กดไม่โดน อ่า เราจะใจเย็นๆนะครับ กดรีบกดเดี๋ยวมันไม่ออกให้ มันเกี่ยวไหมเนี่ย ทำไม โอ้โห หมด หมื่นห้าพันแล้ว หมื่นห้าพันแล้ว อ่ะ เราลองหมด สองหมื่น ดูดิได้ไหมนะครับ ตัวละคร tier หนึ่ง ถ้ามันเกิน สามหมื่น มันก็เกินไปแล้ว การ์ดอะ ยากอะไรขนาดนั้น อือหือ A บวกนี่เงียบกริบเลยนะ สามจุดสาม เลยของมันวะ โอ้โห มันเอาดาบมาล่อเราปะเนี่ย มันใช้เยอะนะ อ่ะ ออกมาแล้วอันนึง อู้ มันใช้เยอะนะ เพิ่งได้เท่าไหร่เอง ขาดอีกห้าใบครึ่งทางแล้ว อื้อหือ หมด สองหมื่น ดูดิ สองหมื่น ผมว่าไม่ปิดอะ ใครมีเพชรนะครับ สี่หมื่น ผมแนะนำให้ทำ <laughs> แต่ถ้ามีการ์ดเล่นอยู่แล้วไม่ ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ รอการ์ดใหม่ก็ได้ อืม อ่ะ สองกล่องสุดท้าย ได้ไหม ก็ยังไม่ได้ โอ้ประสาทจะแดก ได้ห้าใบเนี่ยนะ หมดอีกหมื่นจะได้ไหมเนี่ย อันนี้เราหมดไปแบบสองหมื่นเลยนะ อ่ะลองอีกหมื่นหนึ่งดิปิดไหม เอส มาเลย เอส ตุ๊กตา A บวกก็ยังไม่มานะครับ โอ้ยากยากจัด อืมไม่ใช่แล้วมั้ง เหลือ แปดพัน แล้ว อ้าวโอ้โหมันเกินมันเกิน อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะครับมาเราเข้าเกมมาอีกครั้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวละครนะลองดูใจเย็นๆนะทำเว้นเราต้องใจเย็น ร้านค้าก็ยังไม่อัปเดตอีกเหรอกี่โมงแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่อัปเดตเดี๋ยวดูนาฬิกาแป๊บหนึ่ง บ่ายสองหรือยังโอ้อีกสองนาทีนะครับ เดี๋ยวเรารอบ่ายสองเราค่อยแบบสุ่มใหม่ดีกว่านะรอให้เกมมันเข้าที่เข้าทางก่อน รู้สึกว่ามันเกมเปอร์เซ็นต์ดูดิเพิ่งได้ห้าใบเองนะ ได้เราเหลือ แปดพัน เพชร คิดว่าจะปิดไหม มีอีเวนต์รวมไหมเนี่ยขอไปดูอีอีเวนต์รวมนะ อ่าเออเว้ย อีเวนต์รวมรอบนี้โอเคอยู่นะ อืม แต่ผมไม่ชอบตรงเลหลังเดทมันมีเดทไม่ทำตัวเดียวอะดิไม่มีทางเลือกเลยเหรอ คือแบบถ้าเสียเพชรก็คือแบบ ทำแค่ได้แค่เดทโถเอ้ยอยากได้ตัวอื่นทำไงนะ เดี๋ยวขอไปดูคอร์สก่อนความสามารถ เรายังไม่ได้อ่านคอร์สเลยใช่ไหม คอร์สใหม่ของเดท โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอืม อันเก่ามันคือผนึกเคลื่อนย้ายใช่ปะ อันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเอฟเฟกต์อันตรายหมัดเพชรก็หกสิบห้าแล้ว ผมว่าคอร์สเก่ายังดูดีกว่าเลยนะคอร์สผนึกอะ มันไม่มีอะไรกันได้นะนอกจากโล่ มันใช้ทำลายโล่ได้ด้วยนะ ผนึกเคลื่อนย้ายอะดีนะครับอันคอร์สสองอะมันก็ดีอยู่แต่อันแรกดีกว่านะ ใครจะทำก็แนะนำอันแรกเลยจ้ามายังเนี่ย อู้รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง สามหมื่นเพชรเรา จะหายไปกับตาหรือว่าที่จริงผมนึกว่าเดทจะมาให้ทำแบบกุญแจ <laughs> ถ้าแบบกุญแจนี่หวานเจี๊ยบเลยนะครับ เฮ้ยบางทีมันก็ไม่หวานกุญแจ ยากเหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้ยากกว่า เนี่ยทำเว้นแบบเนี้ยยากยาก การ์ดนี่ก็ออกโคตรยากเลย นะครับไอเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าแต่ได้มาหกใบแล้วไอเนี่ยได้ห้าใบ เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะ สามจุดสาม ต่างกันเท่าตัวเลยอะ เดี๋ยวเราจะได้อีกพันเพชร พรุ่งนี้นะครับ login อืม ใครที่จะแลกอย่าลืมแลกไอ้พวกนี้ก่อนด้วยนะ แม่ไออ๋อได้ได้ได้เหมือนกันนี่ว่า โอเค บ่ายสองยัง กูรออยู่เออบ่ายสองแล้ว ขายได้อะไรบ้าง อันนี้เลือกคอร์สเออมันต้องอย่างนี้ดิวะ มาเรามาดูร้านค้าก่อน เวนเดสขายเมเรียลคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้ใน ไอ ดี หลักด้วยนะครับ สะสมเพชร มีรูนด้วยไหมรูนกันย้ายโอ้มาแล้วขายแพงจังวะ สามสี่ดอลเลยเหรอ แพงมาก อันนี้ อันนี้หมื่นห้าคืออะไรตุ๊กตาหุ่นไลกาของเดทอันนี้คือเดินผ่านสาบหุ่นไลกาเหรอโอ้โหเขาเขาใช้หมวกสาบกันแล้วเอามาทำไมเนี่ยหมื่นห้าแพงนะครับ โอ้จี้กะโหลกหมามาก เอามาทำไมเนี่ย เอามาทำไมและเขาตก landmark เรา เขาตก landmark เราอะไรนะคูณเมืองใช่ไหมเดทมันเล่น <laughs> เอฟเฟกต์พื้นที่เขาจะไปตกบ้านเรายังไงนะครับเออโอ้โหบ้าไปแล้ว อืม ใส่มาก็เปลืองช่องครับไอจีเนี่ยข้ามอ่ะบ่ายสองแล้วเรามาเปิดต่อกันดีกว่าหวังว่าเกมมันจะเข้าที่เข้าทางเลยนะ กดต่ออีกพันหนึ่งครับ มันต้องมาได้แล้วแหละ โอ้ย A บวก อะไรวะ อืมอยากปิดอยากปิดโอ้โห ยาก สามหมื่นโอกาสไม่ปิดโอ้โห แย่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  เออมาแล้วขายอีกสี่ใบหกพันเพชรมันจะได้ไหมเนี่ย ขอ A บวกมารัวๆทีเดียวสองใบเลยดิกล่องหนึ่งอะ อ่าโอ้มาใบเดียวขายอีกเท่าไหร่วะ เราได้ไปหาเพชรมาเพิ่มแน่เลยวะ ยากมากเลยเว้นเนี่ย หืม ดาบเราอุตส่าห์ครบแล้ว ไอ้การ์ดเวนนี่ก็ให้หาเยอะเยอะ อ่ะ A บวกมาไหม พันสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่มา เฮ้ย เกินไปเปล่า ไม่มาอีกแก สามจุดสามเลยนะเว้ย โอ้ให้กูหาใบเดียวก็พอแล้ว เอสอะ ดวงเราซวยแบบซวยโคตรๆเลย อ่ะหมดแล้วเพชรเรามาไหมไม่มาอ่ะแพ็คสุดท้ายแล้วไม่มีแพ็คแถมด้วย โอ้มึงยังจะมาอีกไอ้ดาบนี่โอ้มาทำไมวะ ผลประกอบการขายอีกตั้งสามใบเยอะนะ จะไปรวมหาเอสมันเป็นไปได้เลย โอ้โหเยอะนะเดี๋ยวเราได้พันเพชร เจ๊งนะครับเจ๊งวันนี้เจ็บหนักว่ะ แล้วแพ็กมันขายอะไรบ้างมันขาย A ไหมแป๊บหนึ่ง เพิ่มเรท A ถึง S ไอแพ็คพวกนี้ไม่ต้องซื้อหรอกครับ เปลืองตังค์เฉยๆ ไปซื้อพวกการันตีดีกว่า อันนี้ใช่ไม่มีการันตี อืม เกือบสามร้อย น่าจะสามร้อยกว่าบาท เพชรเราไม่เติมเลยนะ ไอดีนี้เราไม่ปิดเดทก็ช่างหัวมันครับ เดี๋ยวไปหาเพชรมาเพิ่ม อันนี้ไม่ต้องซื้อนะ ผมว่ามันไม่คุ้มหรอกหมื่นเพชรบ้าเปล่า ทำเว้นยังไม่หมดถึงหมื่นห้าเลยนะ <laughs> ไอจีเนี่ย <laughs> ถ้าเอามาทำไมเนี่ย โอ้โห มีอะไรอีกไหม ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยน่าซื้อเลยเนี่ย ไอ้แพ็คอย่างเงี้ย ไม่น่าซื้อ ไม่น่าซื้อ มันมีสิทธิ์แบบได้อย่างอื่นอะ โอเค ใครที่ปิดไปแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ว่าคุณปิดไปเท่าไหร่นะ สำหรับวันนี้ผม สามหมื่น ไม่ปิด หรืออยากดูต่อไหม ผมน่าจะดองเพชรไว้อีกอยู่นะ อ่ะ มีห้าร้อยสุดท้ายเนี่ย เปิดได้แพ็คหนึ่ง มีใครอยากดูไหม หมดแล้วนะเพชรอะ ไม่มีเพชรแล้ว อ่ะ ห้าร้อยสุดท้าย หมดตูดเลยนะเนี่ย ขนาดเราได้ เอส อีกใบหนึ่งมานี่ คือก็ยังไม่ปิดนะ เออ มาอยู่ใบหนึ่ง โอ้โห กำลังมองหาอยู่เมื่อกี้เนี่ย ขาดอีกเท่าไหร่ สองใบ เว้น หมามาก เราหมดไป สามหมื่นห้าร้อย ใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหาเพชรมาเพิ่มนะ จากไหนไม่รู้แหละ เดี๋ยวไปหามานะครับ เออ ยังไม่เล่นร้อยตาเลยนี่หว่า เดี๋ยวเปิดบอทร้อยตานะครับ ก็ใครปิดไปแล้ว ปิดไปเท่าไหร่ ก็อย่าลืมมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเว้นนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เกมเขาเอาเดทมาละลายเพชรนะครับ ก็มองในมุมนี้ก็มองได้นะ เพราะว่าเวทมันก็ยากเหลือเกินนะครับ นะ อาจจะมีตัวละครใหม่เข้ามาหรือเปล่า เพราะเดทมาเลยหลังแบบนี้นะจ๊ะ ก็รอลุ้นกันดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ ใครปิดไปเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้เราไม่ปิดนะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะครับ ขาดอีกสองใบเดี๋ยวไปหามาให้ได้ครับ หรือไม่ก็จะไปรวมหาเอสเอานะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย